เฮ้ย นี่มันเพชรนี่หว่า
ใกล้เสร็จยังเนี่ยฉันรีบ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เออป้าคะ
มีอะไรเหรอ
เออคือว่า คือ
จะพูดอะไรก็พูดมาฉันรีบ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
สงสัยป้าเขาคงจำเราไม่ได้แล้วมั้ง ช่างเถอะ
ไปเอาตัวมา
ครับ ไปกับผมครับ
คะ
ผมบอกให้ไปกับผม
เฮ้ย อุ๊ย อะไรของคุณเนี่ยไปไหนคุณเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
ไปครับ
เอ้ยปล่อยคุณไปไหน เฮ้ย ปล่อยฉัน
เข้าไปในรถครับ
คุณ นี่คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เชิญเข้าไปในรถครับ
ป้า
ไปกับฉัน
ไปไหนครับป้าจะพาฉันไปไหนอะ
ไม่ต้องห่วงพวกฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก
เชิญขึ้นรถครับ
โห นี่บ้านหรือราชวังเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อยากได้ไหมล่ะ
ป้าพูดอะไรของป้าคะเนี่ย <laughs> แล้วสรุปที่ป้าให้ฉันมาที่เนี่ย ป้ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะให้ฉันมาขัดรองเท้าให้เหรอ
นั่งกันสิ นั่งบนนี้แหละนั่งข้างบน
อุ๊ย
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ พอดีคุณท่านนะครับเห็นว่าคุณเป็นคนดี เคยช่วยชีวิตท่าน คุณเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต คุณมีโอกาสที่ฉวยโอกาสแต่คุณก็ไม่ฉวยโอกาส ท่านเลยอยากตอบแทนคุณนะครับ
แสดงว่าที่ป้าไปหาฉันให้ฉันขัดรองเท้าให้ป้าเนี่ย ป้าจำได้ใช่ไหมคะว่าวันนั้นน่ะฉันเป็นคนช่วยป้า
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยป้า ป้า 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 ป้าเป็นอะไรไหมคะป้า ป้า ป้า เฮ้ย ป้า อุ้ยทำไงดีวะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ป้า ป้า ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะ
คุณหญิง คุณหญิงคะ
คุณหมอรู้จักคุณป้าด้วยเหรอคะ
รู้จักสิคะ คุณหญิงท่านบริจาคเงินให้โรงพยาบาลเรามาหลายปีแล้ว ฉันว่าพาคุณหญิงท่านเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นแหละครับคุณท่าน ที่ช่วยคุณท่านไปโรงพยาบาลวันนั้นนะ
เธอแน่ใจนะ
แน่ใจครับ ผมเช็คกล้องวงจรปิดจากคุณหมอวันนั้นแล้ว ไม่ติดตัวแน่ครับ
น่าแปลกนะ ผู้หญิงคนนี้ดูท่าทางน่าจะยากจน แต่วันนั้นน่ะเขาไม่คิดที่จะขโมยของฉันสักนิดหนึ่งทั้งๆที่มีโอกาส
บางที เขาอาจจะเป็นผู้หญิงคนที่คุณท่านตามหาอยู่ก็ได้นะครับ
อ๋อ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง พวกคุณทำฉันตกใจแทบแย่แน่นึกว่าฉันโดนลักพาตัวซะแล้ว
<laughs> ฉันให้โอกาสเธอขอ เธออยากได้อะไร เป็นการตอบแทนแลกกับการที่เธอช่วยชีวิตฉัน
เออจริงๆแล้วฉันไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรหรอกค่ะ ฉันเห็นคุณป้าเนี่ยตกอยู่ในอันตราย ฉันก็เลยช่วยแค่นั้นเองค่ะ
คุณอยากได้อะไรคุณขอคุณท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณขออะไรอ่ะคุณท่านก็เต็มใจให้อยู่แล้ว
นี่ฉันไม่กล้าขอหรอกค่ะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ เธอมาอยู่ที่นี่กับฉัน ในฐานะลูกบุญธรรมของฉัน เธอจะได้ไม่ต้องลำบากอีก
ลูกบุญธรรม คุณป้าจะให้ฉันเป็นลูกบุญธรรมเลยเหรอคะ
คือคุณท่านน่ะไม่มีทายาทสืบสกุลนะครับ และอีกอย่างคุณท่านก็ถูกชะตากับคุณ ที่คุณเป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์ ท่านก็เลยอยากให้โอกาสคุณนะครับ
มาเป็นลูกบุญธรรมฉันเถอะนะ
ลูกบุญธรรมอย่างนั้นเหรอคะ นี่คุณแม่คงลืมไปแล้วสินะคะว่ามีหนูเป็นลูกบุญธรรมอยู่แล้วอะ
ฉันจะรับใครมาเป็นลูกบุญธรรมอีกสักกี่คน มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
แบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณแม่พยายามหาคนมาแทนที่หนูทั้งๆที่หนูตั้งใจทำงานบริหารธุรกิจให้คุณแม่แต่คุณแม่กลับไม่เห็นหัวหนู
ตั้งใจบริหารธุรกิจให้ฉันอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นข้อมูลยักยอกเงินบริษัทของเธอ ฉันให้มดตามสืบมาหลายเดือนแล้วถึงว่าตั้งแต่เธอเข้าไปบริหารบริษัทของฉัน กำไรมันถึงได้ลดน้อยลง
คุณแม่คะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะฟังคิมอธิบายก่อน
ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ
คุณคิมครับ ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยนะครับ
เฮ้ยอะไรปล่อยจะมาจับทำไมเนี่ย
ข้อหาแรก คุณยักยอกเงินของบริษัท ข้อหาที่สองคุณพยายามฆ่า
ผลตรวจของคุณท่านออกแล้วนะคะ เราพบสารพิษในร่างกายของคุณท่านค่ะ
สารพิษ แล้ว คุณท่านได้รับสารพิษได้ยังไงครับ อาหารเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ทางปอดค่ะ
ทางปอด
โชคดีที่มีคนพาท่านมาส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา ไม่งั้นท่านอาจจะไม่รอดก็ได้ค่ะ งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ คุณท่านจะไปข้างนอกเหรอครับ ให้ผมขับรถไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่ไปเอง วันนี้ฉันอยากอยู่คนเดียวสักวันหนึ่งอะ เดี๋ยวฉันโทรให้เธอไปรับก็แล้วกัน
ครับ
คุณแม่ คุณแม่คะกำลังจะออกไปข้างนอกเหรอคะ
มีอะไรเหรอ
พอดีหนูไปต่างประเทศมาแล้วก็ได้ยาดมสมุนไพรมาค่ะเลยเอามาฝากคุณแม่
ขอบใจนะ
ค่ะ
ฉันอุตส่าห์รับเธอมาเลี้ยง ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอ แต่เนี่ยเหรอสิ่งที่เธอตอบแทนฉัน เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงต้องหาทายาทคนใหม่ ที่ไม่โลภเหมือนเธอ หมดเวลาของเธอแล้วคิม ลาก่อน
แม่แม่เดี๋ยวก่อนหนูไม่อยากติดคุกแม่
ฉันขอบคุณเธอทั้งสองคนมากเลยนะ เธอด้วยนะมด เธอซื่อสัตย์กับฉันมากกว่าลูกบุญธรรมของฉันเสียอีก ส่วนนางหนูเนี่ย เธอช่วยชีวิตฉัน ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันลืม
คุณท่านน่ะให้ทั้งงานให้ทั้งเงินกับผม แถมตอนที่พ่อผมไม่สบายเนี่ย คุณท่านก็ให้เงินไปรักษาอีก ถึงตอนนี้พ่อผมจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ผมเคยสัญญากับพ่อไว้ว่า ผมจะซื่อสัตย์กับคุณท่าน จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
ตอนเนี้ยฉันก็เหลือแค่พวกเธอสองคนแล้วนะ เธอจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะให้พวกเธอสองคน มาเป็นทายาทของฉัน
เออคุณท่านครับ ผมไม่คิดว่า
มด ฉันจะมองข้ามคนซื่อสัตย์อย่างเธอได้ยังไง เธอสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเหมือนกัน
ขอบคุณครับคุณท่าน
หนูก็ขอบคุณคุณป้าเหมือนกันค่ะ ที่มอบชีวิตใหม่ให้หนู
หนูช่วยชีวิตป้า แถมเป็นคนซื่อตรงไม่โลภ ไม่ลักขโมยทั้งๆที่มีโอกาส คนแบบหนูนะหายากในยุคสมัยนี้ ถ้าหนูมาเป็นลูกสาวป้า ป้าจะดีใจมาก
ค่ะ
ตอนเนี้ย เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
พี่มด
ว่าไงจ๊ะน้องแอน <laughs> ใช่ไหมครับแม่ดา
จ๋า
ใช่ค่ะ แม่ดา
จ๋า
หนู หนูหิวเหรอ อ่ะ พี่ให้
พี่ให้หนูแล้วพี่จะกินอะไรล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอก กระเพาะพี่เล็กอะอดได้อยู่แล้ว แต่หนูเนี่ยยังเป็นเด็กไม่ควรอดนะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นพี่ไปเก็บขวดต่อแล้วนะ เอาวะ ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานจ้า ทำบุญทำทานหน่อยนะจ้า ขอบคุณจ้า เอาวะ อย่างน้อยอ่ะก็ได้มาหมี่หนึ่งถ้วย เอ้า น้อง เจอกันอีกแล้วเนี่ย นี่จะไปไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าหนูจะไปไหน
โธ่ นี่ยังหิวอยู่หรือเปล่า กินบะหมี่กับพี่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูแย่งข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่กินแล้ว หนูไม่อยากจะแย่งบะหมี่พี่กินอีก
แย่งที่ไหนล่ะ พี่เต็มใจให้ อะ แบ่งกันกินก็ได้ กินเยอะๆ
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ใจดีกับหนู หนูไม่มีอะไรจะตอบแทนพี่นอกจากสิ่งนี้ค่ะ
นี่ มันเพชรนี่น้อง น้องไปเอามาจากไหนอะ
พี่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ ว่าหนูไปเอาเพชรมาจากไหน พี่ลองเอาไปขายดูนะคะ หนูว่าน่าจะได้เงินเยอะอยู่ นี่เป็นสิ่งเดียวที่หนูตอบแทนพี่ได้ค่ะ
น้อง น้องไม่ต้องให้พี่ขนาดนี้ก็ได้นะ
พี่รับไว้เถอะนะคะ หนูอยากให้ อย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ
น้อง
นี่เธอ ถ้าจะมาขอทานแถวเนี้ย ออกไปเลยนะ
ฉันไม่ได้มาขอทานจ้ะ คือ ฉันเอาเพชรมาให้ตรวจอะจ้ะว่าเป็นเพชรจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ขอทานอย่างเธอเนี่ยนะ ไปเอาเพชรมาจากไหน
มีคนให้ฉันมาจ้ะ ช่วยตรวจให้หน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ย นี่มัน เธอไปเอาเพชรนี้มาจากไหน
มีเด็กไร้บ้านผู้หญิงคนหนึ่งให้ฉันมาจ้ะ ทำไมเหรอจ๊ะ
ก็เพชรนี่ มันเป็นสร้อยเพชรของตระกูลมหาเศรษฐีที่สั่งทำพิเศษมีเส้นเดียวในโลก แล้วตอนนี้ลูกสาวของมหาเศรษฐีคนนั้นก็หายตัวไป มหาเศรษฐีคนนั้นกำลังตามหาอยู่แต่ยังหาไม่เจอ
อะไรนะ จะบอกนะว่าเด็กคนนั้นคือ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณอุ้ยหน่อยค่ะ นี่ค่ะคุณอุ้ย
เฮ้ย ใช่จริงด้วยอ่ะ
สร้อยเพชรเนี้ยขอทานคนนี้เป็นคนนำสร้อยเพชรมาให้ฉันค่ะ
คุณเป็นใครเหรอคะ
นี่คือคุณอุ้ยเศรษฐีเจ้าของสร้อยเพชรที่ฉันบอก
คุณครับ คุณได้สร้อยเพชรนี้มาจากไหนเหรอครับ
พอดีว่ามีเด็กยากไร้คนหนึ่งอะค่ะ แกหิว ฉันก็เลยแบ่งอาหารให้แกกิน แกก็เลยตอบแทนฉันด้วยสร้อยเส้นนี้ค่ะ
คุณเจอเด็กคนนั้นที่ไหนเหรอครับ คุณช่วยพาผมไปหาเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ ผมคิดว่าเด็กคนนั้นน่ะน่าจะเป็นลูกของผมอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปนะคะ
ได้ครับ
ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้
ทอฝันทอฝันลูกพ่อ
คุณพ่อ
เดี๋ยวทอฝัน ทอฝัน เป็นไงบ้างลูก ลูกรู้ไหม ว่าพ่อเป็นห่วงลูกแทบแย่เลยนะ ทอฝัน อย่าทำแบบนี้เลยนะลูก กลับบ้านเราเถอะนะ
ไม่
ทอฝัน เลิกโกรธพ่อสักทีเถอะนะลูก
ไม่อะพ่อแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นพ่อไม่รักแม่แล้ว
ทอฝัน ฟังพ่ออธิบายก่อนได้ไหมลูก
ไม่หนูไม่ฟังปล่อยหนูหนูจะไปตามทางของหนู
เดี๋ยวนะทอฝัน เอางี้นะลูก ลูกให้โอกาสพ่ออธิบายก่อนได้ไหม และหลังจากนี้ ลูกจะไปพ่อจะไม่ห้ามลูกอีกเลย
ก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพ่อไม่รักแม่ของลูกหรอกนะแต่เราสองคนน่ะรู้ดี ว่าแม่ของลูกอ่ะ ได้จากเราไปแล้ว พ่อแต่งงานใหม่แล้ว ผู้หญิงคนนี้รักพ่อ แม่ใหม่ของลูกเขาเป็นคนดีนะ ถ้าลูกเปิดใจอ่ะลูกจะรู้
แล้ว พ่อรู้เหรอคะว่าแม่ใหม่เป็นคนดี
เพราะเขาอ่ะ คอยอยู่เคียงข้างพ่อ และช่วยเหลือพ่อเสมอมาตอนที่ธุรกิจของพ่อมีปัญหา เขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วเขาก็บอกว่า ไม่รังเกียจพ่อที่มีลูกแล้ว เขาอ่ะ เต็มใจที่จะรักพ่อ และก็รักทอฝันเหมือนลูกแท้ๆเพราะแบบนี้ไง พ่อถึงแต่งงานกับเขาอ่ะ
แล้ว เขาจะรักหนูเหมือนลูกจริงๆเหรอคะ
ถ้าลูกอยากรู้ว่า ลูกต้องลองเปิดใจ และให้โอกาสเขาแสดงให้ลูกเห็นนะทอฝัน
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอทอฝันขอบใจมากลูกที่เข้าใจพ่อ
แต่ก่อนกลับ พ่อช่วยทำอะไรให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ทอฝันให้พ่อช่วยอะไรเหรอลูก
ตอนที่หนูหนีออกจากบ้านนะไม่มีใครช่วยหนูเลย นอกจากพี่ผู้หญิงคนนี้ เขาให้อาหารหนูประทังความหิว หนูอยาก ตอบแทนพี่เขาอะค่ะ พ่อช่วยให้รางวัลพี่เขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือแกตอนที่แกลำบากอะ ผมขอเชิญคุณไปที่บ้านผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ
นะคะพี่
เออ ก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ ทานให้เต็มที่เลยนะครับ ถ้าคุณไม่อิ่มเนี่ยคุณบอกผม เดี๋ยวผมให้แม่บ้านทำเพิ่ม
โห แค่เนี้ยมันก็เยอะมากแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แค่นี้ยังน้อยไปครับ สำหรับที่คุณเนี่ยช่วยลูกสาวของผม นี่ครับ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผม
เออ เออแต่นี่มันสร้อยประจำตระกูลคุณนะคะ ไม่ต้องให้ฉันก็ได้ค่ะ คือแค่คุณเลี้ยงข้าวฉันอะฉันก็ขอบคุณมากแล้วอะ
เพชรเนี่ย มันเทียบไม่ได้กับการที่ผมได้ลูกสาวของผมกลับคืนมาหรอกนะครับ ลูกสาวของผมเนี่ย มีค่ากับผมมากที่สุด ต่อให้ผมอ่ะ ต้องแลกกับทรัพย์สินทั้งหมดที่ผมมีอ่ะผมก็ยอมครับ
แต่ว่านี่มันมากไปสำหรับฉันจริงๆนะคะ
มันไม่มีอะไรมากไปหรอกนะครับ อีกอย่างลูกสาวของผมเนี่ยก็ให้สร้อยเพชรคุณไปตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น คุณรับไปเถอะนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
พี่เป็นคนดี พี่สมควรได้รับสิ่งดีๆนะคะ
มาครับ กินกันเลยครับ เต็มที่เลยนะครับ